นะครับ
ถนนคนเดินเขมราฐค่ะ
ฉะนั้นพี่น้องครับ
มาเมืองร้าน
ทุกมือนี่เศรษฐกิจก็บ่ดี
ร้าน
ค่าไฟก็แพง
อาหารการกินในเขมราฐ
น้ำมันก็แพง
ร้านดังทั้งนั้น
ที่สำคัญที่แม่คุณภาพชีวิตเฮา เฮามากำหนดอนาคต กำหนดทิศทางของประเทศโดยมือของเฮาเองที่แม่
เจอกิบอีกละ
มาหาพ่อแม่พี่น้อง
ร้านนี้ค่ะก็จีคุณตา
มาเห็นนโยบายมาสู่มาส่ง มาเห็นงานแทนในพื้นที่ให้กับพี่น้องเฮาฉะนั้นเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ห้าสิบบาทบ่หลายทำไมครับแห่งยุคแห่งโตแห่งตัดแห่งแตกพี่น้องครับมือนี้พี่น้องมา ในระบบนายทุนพี่น้องครับ การเมืองเนี่ยในระบบนายทุนเขาเห็นจังไหนพี่น้องครับเขาบีบให้จนเราแจก
ม่อนดอง
กดให้งูเราปกครอง ปล่อยให้ป่วยแล้วรักษา ได้ภาษีที่รีดมาสร้างบุญคุณนั่นคือการเมืองของระบบโดยประชาชนเพื่อประชาชนไปน้ำกันครับ
มีแต่ร้านของอร่อยอร่อยค่ะ
อำนาจอธิปไตยสูงสุดต้องเป็นของประชาชนเท่านั้น นายทุนอีกต่อไปพี่น้องครับ มือนี้มาเป็นสมาชิกน้ำกันครับ
มาแล้วหมึกทอด
เอาบัตรประชาชนกับเงินหาสิบบาท มาเป็นสมาชิกพรรคประชาชนไปน้ำกันเข้าสิเปลี่ยนประเทศไทยก็ให้คือเก่าไปน้ำกันครับ
ตอนทองมากินคือหยังนี่ไข่หมึกทอด
เชิญชวนพี่น้องทุกท่านครับ
ร้านนี้ก็เด็ดนะคะ
ถ้าท่านใด ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลง
ใครมามาเลย ถนนคนเดินเขมราฐร้านนี้ต้องลอง
ให้มาเป็นสมาชิกพรรคประชาชนน้ำกันเด้อครับ มาสร้างประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ร่วมกันว่าต่อไปนี้พรรคการเมืองต้องเป็นออกต่อไป
กิ่งจัดไปแล้ว
ฉะนั้นวันนี้เขาแสดงพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงกันเด้อครับ
ขวัญใจเด็กๆร้านนี้
เป็นสมาชิกพรรคประชาชนพรรคก้าวไกลครับเข้าถือยุบพี่น้องครับแห่งยุบแห่งโตครับแห่งตัดแห่งแตก
ต้องแวะละร้านหมึกคนลือ สามไม้ร้อย
เพราะว่าหัวใจของพี่น้องประชาชนที่ห้ามการเปลี่ยนแปลง
ว่าเป็นว่าเป็นผักอีตูเนาะ
ครับ
แหงตัดแหง
ผมเชื่อมันว่าผมมีมือยุบได้แน่นอนนะครับ
โอ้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 
ครับ ที่มาตลาดถนนคนเดิน นะครับเนาะท่านไหนที่เบื่อกับเศรษฐกิจบ่ดี
หมึกย่างคนลือน้ำจิ้มรสเด็ดเผ็ดสะเดิด
ท่านไหนที่เบื่อ ไฟแพงเบื่อน้ำมันแพง
อ่านตามเพิ่น
เบื่อว่าความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันมันบ่ดีขึ้นจักเถื่อ มื้อนี้ มากำหนดทิศทาง
จะมาบ่
ด้วยมือ เพราะประเทศ
ข้าวจี่หอมๆ
มีนักการเมือง นำบัตร มีอำนาจแล้วไปรับใช้ พี่น้องทุกอย่างลำบากครับ เขาบีบให้จนเราแจกพี่น้องครับ กดให้งูแล้ว
มีหอยนำ
ปล่อยให้ป่วยแล้วรักษาได้ภา
เป็นตาแซ่บ <laughs> มาอะถนนคนเดินต้องแวะอีกล่ะ
ขับรถขับรถ
มันเป็นกระป๋องใหญ่
กระป๋องใหญ่จ้ะเจ็ดสิบบาท
มีแต่กระป๋องใหญ่ เอาอัน
แซ่บด้วยนะ นี่มันสิคืออัน เบียร์ให้นะ
ข้าวหมากข้าวหมากโบราณ
สาวบ้านเบิร์นบังเอิญได้พบเจ้า น้องขายเหล้าสงกรานต์มาเสียงดี
คือเห็นคือเห็นตอนไปลาวที่ไปเฝ้าเอา
ร้อยบาท
ปลาปลา
ลูกหลานท่านบุตรผู้ในประสาทตระกูลประการนนท์นั้นท่านได้มอบพื้นที่ตรงนี้ให้กับทางเทศบาล แล้วก็ทางชมรมรักได้ดูแล
อะโวคาโดปั่น
ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตามคืนเวลานานเราก็ต้องช่วยดูแลช่วยรักษา นะครับก็ฝากด้วยว่า
ซื้อแบบขวด
ธันวาตุลาคมที่เขมราฐท่านจะได้ดูแข่งเรือทุกวันเสาร์
กลับมาเอาปลาหมึก ที่สั่งไว้
ตลอดทั้งสี่เสาร์เลยครับไล่ตั้งแต่เที่ยวลงสาเขมราฐ แล้วก็ปากแซงนาแวงนะครับ เชียงเหลืองบ้านเหนือซึ่งยังไม่ได้วัน ครับถ้าวันเหนือก็จะเป็นเดือนกันยายนคุณเมเหมียว นี่ก็คือคนจีนเนาะคุณอนุรักษ์คุณซอมาแต่ นี่คุณหลิน มาอยู่กับเราหลายวันแล้วนะครับหลินคุณหลินคุณหลินเอ่อแล้วก็คุณ
เขมราฐก็ต้องคู่กับผ้าครามนะคะ
เยน เยนฟู แล้วก็คุณลินดี้ ศิลปินวันนี้อยู่ในเขมราฐมาตั้งแต่อาทิตย์แล้วกระทรวงวัฒนธรรมและก็วัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งนำกิจกรรมดีๆเหล่านี้นะครับให้มาให้กับพี่น้องชาวเขมราฐแล้วก็ท่านนักท่องเที่ยวหลายๆท่านที่มาเขมราฐในวันนี้ได้ อาจจะแปลกไปทุกครั้งที่ท่านมานะครับ บางคนก็งงนะครับ อะไรคืออะไรท่านต้องมาดูเอาเองเพราะว่าผมก็งง
กินอยู่วะ
เพราะว่าเป็นศิลปะ
ฮะ
ของศิลปิน
แต่ว่ากุ้งเราขาวดีอยู่
ด้านในนะครับแล้วก็มีแสดงอยู่ที่หลายๆจุด
กุ้ง
แล้วก็ค่ำๆท่านก็ไปดู หนังกลางแปลงนะครับไปย้อนยุคดูหนังกลางแปลงกันนะครับที่ลานดอกจานนะครับอย่าลืมเย็นนี้
ซื้อรองเท้าหัวโต มันแข็งบ่ แข็ง มันแข็งนะ ซื้อรองเท้า ข้าวจี่คุณตา ย้อนแสง ชิมบ่ ร้านนี้พันศูนย์สามสี่ อันใหญ่
ขนมในของกินค่ะ ซุปนั่นแน่เก่า
ตำตำร้านนี้ตำ
แกงเนี่ย
แข็ง แบบว่าบ่ได้ซุบใส่อิหยังเกาะ บีบคั้นใส่อะนะ ตำค่ะ ตำตำ มันคือน่ารักแท้กุ้ง อ้าวดูเลย <laughs> ลาบูบู <laughs> หนูถ่าย กินข้าวยัง มืดแล้ว หกโมงครึ่งคนกำลังเริ่มหลาย เอาน้องอันนั้นคือหน้าตาจิ้มลิ้มดีแท้ผู้หญิง ยืนถือกล้องน่ะ